อันนี้คือขวดน้ำที่เรากินหมดแล้วนะคะ ขวดขวดใหญ่นะคะ หนึ่งจุดห้า ลิตร เดี๋ยวเราจะตัดนี่ออก ตัด ตัดไอ้ ยี่ห้อนี้ออก แล้วก็นี่คือ ไอ้ ลวด ลวดสำหรับสำหรับไว้แขวนนะคะ ลวด เรามาตัดก่อน เอาฉลากออกแล้วนะคะ เราจะมาตัด ตัดก้นออก เออ ตัดก้นออก ตัดก้นออกด้วยกัน นี่นะคะ เราเจาะรูก่อน ปึ๊บ เจาะรูเสร็จ แล้วก็ตัดเนี่ย เอากรรไกรสอดไว้ เราจะตัด ตัดไปเลยค่ะ ตัดก้นออก ตัดเสร็จแล้วเรามันจะมาเจาะรู สำหรับร้อย ร้อยลวดนะคะ เราจะเจาะตรงไหนดี ตรงนี้นะคะ อ่า หนึ่งรู สองรู เจาะร้อยลวดเสร็จแล้วครบสามรูนะคะ เราก็จะมาเจาะ เจาะรูสำหรับ สำหรับใส่ต้นไม้นะคะ แล้วก็แล้วแต่เราจะเจาะตรงไหน ตามลำดับไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ระวังหัวแรงร้อนนะคะ นี่ก็เจาะไป เจาะไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วนะคะ เจาะรูได้เสร็จ ทั้งอันแล้ว นะคะ จะมองไม่ค่อยเห็น เราก็ จะไปใส่ ขุยมะพร้าว แล้วก็ใส่ลวด เราชมต่อไปนะคะ นี่ อันนี้คือ ดอกอะไรจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ ไม่มีใครถ่ายให้ ถ่ายเอง นี่นะจ๊ะ จิ้มเข้าไปในรูนี่นะ เห็นไหม ใส่เข้าไป
มาดูกัน หรือว่าครูขา มาเป็นกางเกงหรือเป็นฟังยังไงครับยินดีครับลูกนะครับเดี๋ยวพาเปิด พื้นฐานการเขียนรายงาน เรื่องนี้ง่ายๆนะครับสาระ การเขียนรายงานทางวิชาการ นะครับการเขียนรายงานทางวิชาการเป็นการเขียนอธิบาย นะครับให้มันเป็นทาง ให้มันเป็นทางการ เขียนยังไงก็ได้ให้มันเป็นทางการ เป็นทางการ นะครับนั่นก็คือ
นี่นะคะรู รูที่เราเจาะไว้ เราจะเอาก้านนี้แทงเลยไม่ได้ เพราะว่าก้านเขานิ่มจะหัก เราต้องเอาไขควงนี่ แทงนำก่อน
ให้หนูไปทำ
นี่นะ แทง
เราจะต้องฟิตเนื้อหา เราจะต้อง ดังนั้นเนื้อหาในวันนี้ ให้นักเรียน ลูกนะให้ จัดตั้งกลุ่ม จัดตั้งกลุ่มนะครับจัดตั้งกลุ่มเริ่มต้นหาว่ากลุ่มเดิมได้ไหมได้ครับแต่ขอ
เสร็จแล้ว อันนี้ใช้ ขุยมะพร้าวใส่นะ แช่น้ำ ขุยมะพร้าวแช่น้ำก่อน ใส่ลงไป ไม่ยากนะคะ ลองทำกันดู วิธีรดน้ำก็ไม่ยาก เราก็จะปลดออก ปลดออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราไปนำไป แช่น้ำในเลย แช่ในกระถางบัวเลยค่ะ ชุบไปเลย เห็นไหม
ต่อมา ก็ใส่เป็น
ชุบลงไปเลย นี่ สวยไหม แล้วเราก็นำไปแขวน
การออกกำลังกายในช่วง โควิดนะครับเพื่อดูแลสุขภาพ
มาแขวนต้นไม้ นี่นะคะ สวยไหม
งานกลุ่มลูก เอางานกลุ่มทำเกี่ยวงานเกี่ยวกับกลุ่ม